สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอัชราพันธ์ปานศิลา ครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนนวมินทราชูทิศมัชฌิม สอนรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก วันนี้จะขอนำเสนอผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศดังนี้
ผลงานนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ด้วยบทเรียนออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง วิชาวิทยาการคำนวณ ม หก เรื่องนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในยุคดิจิทัล วิชาวิทยาการคำนวณ ม หก มีเนื้อหาซับซ้อน ต้องใช้การคิดวิเคราะห์สูง โดยเฉพาะหัวข้อปัญญาประดิษฐ์ การออกแบบการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์ผู้เรียน จึงเป็นความท้าทายสำคัญของครู ข้าพเจ้าใช้แนวทาง Self-Directed Learning ผ่านบทเรียนออนไลน์ เชื่อมเนื้อหา ลงมือทำ สะท้อนผล ให้ผู้เรียนกำกับจังหวะการเรียนรู้ของตนเองได้ ใช้เทคโนโลยีที่เข้าถึงง่าย เช่น หน้าเว็บ บทเรียน กระดานส่งงาน ระบบสนทนาอัจฉริยะ และสภาพแวดล้อมสร้างสรรค์ เพื่อให้เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา และเรียนซ้ำได้ ในชั้นเรียนเริ่มจากโจทย์ใกล้ตัว แบ่งกลุ่ม วางแผน ทดลอง และสรุปบทเรียน ครูทำหน้าที่โค้ช ตั้งคำถาม และให้ผลสะท้อนกลับอย่างต่อเนื่อง นักเรียนที่พลาดชั้นเรียนหรืออยากทบทวน สามารถกลับมาเรียนซ้ำได้ทุกเวลา สร้างความเข้าใจและเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้เรียน ผู้เรียนได้ใช้ปัญญาประดิษฐ์จากระบบสนทนาอัจฉริยะ สร้างภาพประกอบและวิเคราะห์อาชีพที่สนใจ แล้วต่อยอดเป็นชิ้นงานที่ประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน ผลของผู้เรียนได้รับความเห็นจากเพื่อน และข้อเสนอแนะจากครู แนวทางนี้ทำให้เห็นกระบวนการคิดและพัฒนาการของผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์รายวิชาเรื่องนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาได้ถูกต้อง วางแผนการเรียนรู้ของตนอย่างเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อค้นคว้า ทดลอง และสร้างผลงาน มีทักษะคิดเชิงคำนวณ วิเคราะห์ข้อมูล แก้ปัญหา และทำงานเป็นกลุ่ม เกิดเจตคติที่ดีต่อเทคโนโลยีและวิทยาการคอมพิวเตอร์ สื่อสารและนำเสนอผลงานได้อย่างมั่นใจ รับผิดชอบต่อการเรียนรู้ จัดสรรเวลาเหมาะสม และตระหนักถึงจริยธรรมในการใช้เทคโนโลยีและ เอ ไอ ผลงานและรางวัลทางด้านวิชาการและกีฬา e-สปอร์ต ตั้งแต่เหรียญทองศิลปหัตถกรรมนักเรียน ไปจนถึงความสำเร็จของทีม อาร์ โอ วี ในระดับจังหวัด ภูมิภาค และระดับประเทศ กรรมการแข่งขันฝีมือแรงงานแห่งชาติ ครั้งที่ สามสิบ ระดับภาคเหนือ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรม Paint ประเภทบกพร่องทางสติปัญญา ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง รางวัลในโครงการแข่งขันกีฬา e-sport ทักษะ อาร์ โอ วี Central นครสวรรค์ซีรีส์ สองพันยี่สิบสี่ Back to School จำนวน ห้า รายการ ได้แก่ รางวัลทีมยอดเยี่ยมคะแนนรวมสูงสุด ถ้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ รางวัลแชมเปี้ยน ถ้วยรางวัล นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครสวรรค์ รางวัลทีมม้ามืด Dark Horse ถ้วยผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ รางวัลทีมที่มีภาพลักษณ์ยอดเยี่ยม Smart Team รางวัลผู้ควบคุมทีมยอดเยี่ยม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สอง ในรุ่นสพม หรือเอกชน รายการแข่งขันกีฬา e-sport เซ็นทรัลนครสวรรค์ อาร์ โอ วี e-sport Halloween สองพันยี่สิบสี่ รางวัล semi-final รอบ สี่ ทีมสุดท้าย ในการแข่งขันกีฬา e-sport ระดับอาเซียน ชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ สาม รางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง การแข่งขันกีฬา e-sport อาร์ โอ วี ในงานมหกรรมวันวิทยาศาสตร์ วิทย์ยุคใหม่ เอ ไอ เปลี่ยนโลก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ รางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สอง กีฬา e-sport ชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ในการแข่งขันกีฬา e-sport อาร์ โอ วี ชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดนครสวรรค์ รางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง ในการแข่งขันรายการ เอ ไอ เอส eSport Series Thailand Championship สองพันยี่สิบห้า จังหวัดนครสวรรค์ และได้เป็นตัวแทนแข่งในระดับประเทศต่อไป ทั้งหมดนี้ทำให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และพาผู้เรียนก้าวสู่ทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างรอบด้าน
สำหรับท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีข้อเสนอแนะ สามารถติดต่อทางโรงเรียนนวมินทราชูทิศ มัชฌิมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ